บิ๊กวอลแวร์เคยเห็นร้านดังในโซเชียลเขาใส่ข้าวให้ลูกค้ากิน
แต่นั่นมันคอนเทนต์ นี่พวกเราคนงานนะ บริษัทต้องให้เกียรติพวกเราบ้างสิ
แต่อีกไม่นานหรอก มีไซต์งานกำลังจะเปิดใหม่ พวกเราจะไปสมัครที่นั่น เราจะได้ไม่ต้องทนอยู่ที่นี่
Lovely Family TV
อุ๊ย แกงส้มมะละกอ
ไอ้ยา ทำไมมันมีแต่มะละกอล่ะ
นับวันบริษัทยิ่งทำกับพวกเรามากขึ้นนะเนี่ย
แหม อย่าให้บิ๊กวอลแวร์ทนไม่ไหวนะ
เอานะบิ๊กวอลแวร์ทนอีกหน่อย
ก็ได้ครับประจุม
อ้าว แล้วนี่ภาชนะใส่อาหารไม่มีเหรอ
ไม่มีหรอกครับ น่าจะให้เราใส่มือกิน เหมือนครั้งที่แล้วอีกแน่นอนครับ
ใส่มือกิน หมายความว่ายังไงลูก
ตาเสิร์ชแกเพิ่งมาอยู่ใหม่ แกยังไม่รู้อะไรหรอก บริษัทนี้ชอบกดขี่คนงาน บางครั้งก็หาเรื่องหักเงิน โดยที่พวกเราไม่ผิด
อ้าว แล้วทำไมพวกเรายังทนกันอยู่ล่ะ
ลุง ครับทีอ่ะมันอยู่ได้ แต่ครับใจอ่ะมันต้องอยู่ไปก่อนเพราะไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ
แต่อีกไม่นานหรอก มีไซต์งานกำลังจะเปิดใหม่ พวกเราจะไปสมัครที่นั่น ถึงเวลานั้นเราจะได้ไม่ต้องทนอยู่ที่นี่
ใจเย็นก่อน พวกเราจะทิ้งที่นี่ไปได้ลงคอเลยเหรอ
ช่วยไม่ได้ บริษัททำกับพวกเราก่อน ถ้าพวกเราจะทิ้งที่นี่ไป มันก็ไม่แปลก
ดูอย่างวันนี้สิ เอาภาชนะอะไรก็ไม่รู้ มาใส่ข้าวให้พวกเรากิน
เฮ้ย บิ๊กวอลแวร์เคยเห็นร้านดังในโซเชียลเขาใส่ข้าวให้ลูกค้ากิน
ผู้จัดการคะ
แต่นั่นมันคอนเทนต์ นี่พวกเราคนงานนะ บริษัทต้องให้เกียรติพวกเราบ้างสิ
เออ จริงด้วย บิ๊กวอลแวร์อารมณ์เสีย
เอาละเอาละ ป้าหิวข้าวแล้วกินข้าวกันเถอะ
ครับครับ
ลุงก่อนเลยครับ
เอาตะเสิร์ชเร็วๆเขากินกันแล้วมา
ไปหยิบผักมาโทษที
หาอะไรอะตาเสิร์ช
กระเป๋าตังค์ฉันหาย มีใครเห็นของลุงไหมลูก
อยู่นี่ค่ะลุง หนูจะได้ค่ะ
ขอบใจมากลูก
ค่ะ ลุง ไม่ดูก่อนเหรอ ว่าข้างในเงินหายหรือเปล่า
มีเงินแค่สองร้อยลุงไม่ซีเรียสหรอกลูก มากินข้าวกัน
อ๋อค่ะ
เอายังไงดีคะผู้จัดการ ตอนนี้บรรยากาศกำลังกุ่น
เราต้องทำให้ฟางเส้นสุดท้ายมันขาด
อืม ถ้าฟางเส้นสุดท้ายขาด คนงานลาออกกันหมด เราก็จะเอาบริษัท ซี วี เอ็ม เข้ามาทำงานแทน
ได้ทั้งค่านายหน้า ได้ทั้งค่าหัวคิว แค่นี้เราก็มีเงินใช้แล้ว
นี่จะบ่ายโมงครึ่งแล้วทานอะไรดีคะผู้จัดการ
อืม สเต็กดีกว่า พอดีเมื่อเช้าลูกค้าเพิ่งมาจ่ายเงิน เดี๋ยวทำเรื่องเป็นค่าอาหารกลางวันคนงานด้วยนะ
ค่ะผู้จัดการ
ไป พวกเราช่วยไม่ได้จริงๆนะป้า บริษัทมีคำสั่งปลดคนงานที่มีอายุเกินหกสิบปีออก
แต่ป้ายังทำงานไหวนะ ทำไมบริษัทถึงปลดป้าออกแล้วลูก
บริษัทเขาให้เหตุผลมาว่าคนแก่ทำงานได้น้อยกินข้าวเปลือง ไม่คุ้มที่จะจ้างนะจ๊ะป้า
ใช่จ้ะ แถมยังขู่อีกด้วยว่าถ้าใครไม่พอใจก็เขียนใบลาออกได้เลย
<laughs> ทำไมบริษัททำกับป้าแบบนี้
แหม หมดแล้วความอดทนของบิ๊กวอลแวร์ บริษัทนี้บีบหัวใจกันเกินไป
คำสั่งนี้เป็นของบริษัทแน่เหรอคะ
ก็แน่นะสิคำสั่งออกมาจากบริษัท
บริษัทที่ว่า หมายถึงท่านประธาน หรือพวกคุณคะ
เออคือ
ก็ ก็ต้องท่านประธานสิ
เป็นไปไม่ได้
ทำไมถึงเป็นไปไม่ได้ พวกเราในนี้ไม่เคยมีใครพบหน้าท่านประธานมาก่อน เธอรู้ได้ยังไง
รู้สิคะ เพราะท่านประธาน อยู่ในกลุ่มของเรานี่แหละค่ะ ท่านอยู่กินกับพวกเรา ทำงานกับพวกเรา แล้วท่าน จะออกคำสั่งนี้ได้ยังไง
ผู้จัดการ
ใจเย็นๆก่อน
ท่านประธานคะ
หนูรู้ได้ยังไงลูกว่าเป็นฉัน
กระเป๋าตังค์นี่
กระเป๋าตังค์ฉันหาย มีใครเห็นของลุงไหมลูก
อยู่นี่ค่ะลุง ลุง ไหวไหมคะ
ไหวลูก แค่นี้สบาย
ในกระเป๋า มีบัตรประจำตัวระบุซุปเปอร์ วี ไอ พี หมายเลขหนึ่ง ในตำแหน่ง ท่านประธานค่ะ
ท่านประธาน
ทำไมหนูถึงอยากให้คนงานเกลียดบริษัท
หนูไม่ได้อยากให้เกียรติค่ะ หนูแค่อยากให้คนงานมีภูมิต้านทานที่แข็งแกร่งค่ะ
โกหก สองคนนี้เขาอยากให้พวกเราออก เพราะอยากเอาบริษัทรับเหมาอื่นเข้ามาทำแทนค่ะ
คนงานลาออกกันหมด เราก็จะเอาบริษัท ซี วี เอ็ม เข้ามาทำงานแทน
ได้ทั้งค่านายหน้า ได้ทั้งค่าหัวคิว หนูขอโทษค่ะ หนูผิดไปแล้ว ยกโทษให้พวกเราด้วยนะคะ ในเกียรติของผู้จัดการ หนูสัญญาค่ะว่าหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
โห คนอย่างเธอมีเกียรติด้วยเหรอเนี่ย
นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป พวกเธอไม่ใช่พนักงานของฉัน
ท่านประธาน
ป้าจุ๋ม
ค่ะท่านประธาน
ฉันขอแต่งตั้งให้ป้าจุ๋มเป็นผู้จัดการที่นี่นะ ทำได้ไหม
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
ไม่เป็นไรครับ
ป้าจุ๋มผมขอเขาแกงผู้จัดการด้วยได้ไหมครับ
ได้เลยบอแว
ถอย หนูขอสมัครเป็นคนงานได้ไหมคะ
ได้ แต่ต้องทำนิสัยดีๆนะ
ได้ค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน